ถ้ามึงชอบนินทาชาวบ้านนะ มึงไม่อยากได้เข็มขัดศีลแปดนะ ของที่ง่ายที่สุดในเวลานั้นมันคันปากแล้วเกินมันอยากจะด่า ทำยังไงดีว่ามันสำรวมระวังไม่ได้แล้วมันอยากนินทาเหลือเกินมันอยากใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านเหลือเกินหาเข็มกัดไม่ทัน หาเข็มกัดคนถือศีลแปดทำยังไงดี กูแนะนำอีกวิธีนะถอดรองเท้า ถอดรองเท้ามึงอ่ะ จะใส่รองเท้าอะไรก็แล้วแต่ส้นสูงยิ่งดีนะ ถอดรองเท้า ถอดรองเท้านะตีปากตัวเอง มึงจะพูดไหมถ้ามึงนินทามึงโดนรองเท้านะ ตีปากนะ ถ้ามึงไม่กล้าตีนะมึงถอดรองเท้าตัวเองส่งให้เพื่อนมึงถ้ากูเริ่มอ้าปากนินทาคนอื่นเมื่อไหร่มึงตีปากกูเลยนะ นี่ มึงจะไม่กล้าพูดกูรับประกัน กูรับประกันไม่มีทางไม่กล้า เนี่ยวิธีการขู่กิเลสตัวมึงเองก็มึงควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยคนอื่นควบคุมให้ นี่ ถอดรองเท้า แล้วง้างรอเลยมึงพูดเมื่อไหร่ตีกูเมื่อนั้นนะ สั่งเพื่อนไปเลยถ้ากูเริ่มนินทาคนอื่นเมื่อไหร่มึงตีปากกู พอเวลามันตีปุ๊บมึงกำลังจับนินทามันทนไม่ไหวนินทาผัวเขาให้เปียเข้าไปให้ทีหนึ่งกูรับประกันหยุดทันที สงบ ในขณะนั้นทุกคนจะหยุดหมดเหมือนหยุดเวลาหยุดปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอะไปตีปากมันทำไมอะ แล้วทุกคนจะหยุดหมดเลย เพราะมึงเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยเพียงคนเดียวเห็นไหมมึงได้กุศลด้วยนะเพราะอะไร วงแตก งงไปไก่ตาแตกเลยตีทำไม มึงงงทันทีเลยมึงจะเกิดอะไรวะสถานการณ์จะช็อกไปชั่วขณะหนึ่งทุกคนจะลืมไปหมดว่ากำลังนินทาอะไรกันอยู่ แล้วมึงจะยุติการนินทากันทั้งวงนะไม่ใช่มึงคนเดียวนะทั้งวงจะยุติกันหมด นี่ เอาอย่างนี้วิธีนี่ วิธีแก้สันดานพวกมึงที่ชอบนินทาว่าร้ายชาวบ้านที่ชอบเสี้ยมให้ชาวบ้านเขาแตกกันนี่วิธีการกูแนะนำนะง่ายนิดเดียวเนี่ยเป็นธรรม มึงอย่าบอกนะว่าที่กูสอนอยู่ไม่ใช่ธรรม เนี่ยเรียกว่าธรรมขูดเกากิเลสเรียกว่าสังเลขธรรมแต่กูสอนให้มึงเข้าใจง่ายๆเนี่ยวิธีการอย่างเนี้ยเป็นวิธีการแก้ตัณหาคือความอยากของมึงอยากด่าอยากพูดไง อยากนินทาไงเนี่ยวิธีแก้ ใช้วิธีอะไรก็ได้ที่ทำให้มึงหยุดปากให้ได้อะนั่นแหละใช้วิธีนั้นแหละจบ ไม่ต้องคาบมึงจะคาบทำไมมีคนบอกคาบรองเท้าไว้แต่ไม่ต้องคาบ แหมแค่คาบอย่างนี้มันจะรู้สึกอะไร ไม่ มึงอดไม่ไหวหรอกมึงคาบเดี๋ยวมึงก็กัดปากกาหักมึงก็กัดรองเท้าขาดเพราะฟันมึงแหลมคมแล้วเกินเวลาด่าชาวบ้านเนี่ย กัดไม่อยู่เนี่ยแป๊บเดียวกูรับประกันปากมึงเนี่ยนะฟันมึงเนี่ยคมยิ่งกว่าปลาฉลาม เวลาด่าเวลาเขาเรียกเวลานินทาชาวบ้านนะปากมึงคมกริบเลย มึงเสี้ยมเก่งยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันเก่งมึงกัดขาดหมดแหละเอาอะไรไหมมึงกัดก็ขาดไม่ได้ต้องตีอย่างเดียวตีให้ฟันหลุดออกไปตี เหมือนกลัวกระโถนตีกระบาลเนี่ย มึงเปลี่ยนเอารองเท้าตีปาก หมากัดรองเท้ามึงเคยเห็นไหมหมากัดรองเท้า คนโบราณเขาใช้วิธีไหนแก้รู้ไหมเอารองเท้าที่มันกัดละตีปากมัน แล้วมันจะหยุดกัดรองเท้า ถ้ามึงเป็นคนชอบนินทาชาวบ้านชอบใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านชอบกัดคนอื่นไปทั่วมึงถอดรองเท้าตัวเองนั่นแหละแล้วตีปากตัวเองแล้ววันหนึ่งมึงจะเลิกกัดชาวบ้านได้ นี่วิธีการ มันเป็นของแก้กันกูจะบอกให้ง่าย ไม่ยาก นี่นะอันนี้เป็นฝ่ายกุศลนะมึงทำลายตัวเองเพื่อให้กิเลสงอกขึ้นไม่ได้เพื่อให้ความเลวความชั่วมึงเนี่ยหมดไปจากตัวเองเป็นกุศล มึงทำเลยกุศล แล้วจะไม่มีใครเดือดร้อนเพราะมึง จะไม่มีใครทุกข์เพราะมึงจะไม่มีใครเสียใจเพราะมึงเพราะอะไรมึงพูดกับเขาไม่ได้เจ็บปากมึงจำไว้ทุกวันที่มึงทุกครั้งที่มึงพูดไม่ดีมึงเอารองเท้าตีปากตีจนกว่าเลือดมึงจะออกปาก แล้วครั้งต่อไปมึงจะไม่กล้าด่าอีกเพราะอะไรทุกครั้งที่มึงจะอ้าปากด่าทุกครั้งที่มึงจะอ้านินทาทุกครั้งที่มึงจะอ้าปากแล้วเสี้ยมคนอื่น โกหกตอแหลชาวบ้านมึงจะรู้ตัวทุกครั้งว่ามึงเจ็บปาก กูด่าไม่ได้แล้วว่าถ้ากูด่าปุ๊บกูต้องตบปากตัวเองกูไม่ไหวแล้วกูเจ็บแล้วเกินกูเลิกดีกว่าว่ากูทนไม่ได้นี่เริ่มเห็นโทษ เริ่มเห็นโทษแล้ว เมื่อก่อนอร่อยมากนินทาชาวบ้านอร่อยจริงๆมันสนุก เสี้ยมชาวบ้านมันอร่อยจริงๆมันสนุกมึงเห็นแต่รสอร่อยมึงไม่เห็นโทษ มึงลองทุกครั้งมึงตั้งเจตนากับตัวเองถ้าทุกครั้งมึงนินทาชาวบ้านมึงจะรองเท้าแตะถอดปากตีปากมึงจนกว่าเลือดจะกบปาก ถ้ามึงเจ็บมึงจะกลัว ไม่เอาแล้วว่ะกูเลิกพูดดีกว่าว่ะทุกครั้งที่พูดกูเจ็บปากทุกทีเลยกูไม่เอาแล้ว นี่ จำไว้นะ วิธีแก้กูสอนหมดแล้วนะ สำรวมระวังเอาให้ได้อย่าไปทิ่มแทงใครด้วยหอกปาก อย่าไปเที่ยวละลานชาวบ้าน อย่าไปเที่ยมเสี้ยมใครให้เขาตีกันให้เขาแตกกันอย่านินทาว่าร้ายคนอื่น อย่าด่าทอต่อว่าทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองอย่าเที่ยวสรรหาในการไปละลานคนอื่นด่าคนอื่น ไม่มีเหตุมีผลก็ด่าเขาเพราะอยากด่าเนี่ยสันดานแบบเนี้ยถอดรองเท้าตีปากให้หมด มึงไม่ต้องไปตีปากคนอื่นนะกูให้มึงตีปากตัวเองเดี๋ยวไม่ใช่นี่ไงอาจารย์กลุ่มคนตื่นธรรมมากูเห็นนินทากูถอดรองเท้ารอเลยเดินเข้าไปตีปากเขาเขาแจ้งความจับมึงนะกูสอนให้มึงตีปากตัวเองกูไม่ได้สอนให้มึงไปตีปากชาวบ้านนะ เดี๋ยวมึงจะมาโบยกูดิกูพูดกันไว้ก่อนเลยตีปากตัวเองไม่ใช่ไปตีปากคนอื่น เดี๋ยวเขาก็เอาตำรวจมาลากมึงเข้าตารางนะเดี๋ยวจะหาว่ากูสอนไม่ครบดิกูพูดกันไว้ก่อนแล้วกูสอนแล้วนะ คำถามเยอะเกินนะกูด่า ไม่ทันด่าถูกแล้ว กูด่าไม่ทันนะมันเยอะเกิน กูเน้นพูดแต่ละกันมันมากเกินไปจนกูหาคำถามไม่เจอแล้วเนี่ย มึงก็ถามมาแล้วกันเดี๋ยวกูหาดูเอาเองแต่มึงไม่ต้องพิมพ์ซ้ำมันพิมพ์มาทีเดียวพอ กูเจอไหนกูก็เอาอันนั้นแหละ แล้วมึงก็จับประเด็นเอาที่กูพูดเนี่ยมันตรงกับมึงบ้างไหม เดี๋ยวมึงฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็เจอเองล่ะกูพูดครอบคลุมหมดอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะตอบในคำถามที่มึงตั้งใจถามเองอ่ะมึงนั่งฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็จะรู้เองมึงไม่ได้ถามมึงก็จะได้คำตอบ บางทีเรื่องที่มึงไม่ได้คิดด้วยซ้ำมึงจะได้คำตอบด้วยเลยบางทีมึงฟังปุ๊บมึงถึงบางอ้อเลยก็ได้ ธรรมพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองมึงจำไว้มันกระแทกใจคนหมดทุกวิธีเพราะอะไรมันเป็นสัจจะความจริง แค่มึงคิดตามอย่างเดียวจบ